สวัสดีครับทุกคน ปีนี้พี่ปื้มมากับรถ Slash ที่แปลงเป็น buggy ลงในรุ่น Slash Open นะครับ ปีที่แล้วพี่ปื้มได้ถ้วยรุ่นนี้อีกประมาณ2ถ้วยใช่ไหมครับ ปีนี้ คู่แข่งเยอะเพิ่มมากขึ้น สู้ไหมครับ สู้นะครับ ปีนี้ step เดิมเหมือนเดิมครับ ลายไฟยังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ Slash ของเรานะครับ เบอร์60นะครับ
แต่ในบ้านพี่ปื้มเห็นมีลายมาแชลด้วย
โอ้มาเชลอาจจะได้วิ่งสนามหน้านะครับ body เรามีลายใหม่แล้วนะครับ วันนี้ติดตามให้กำลังใจพี่ปื้มกับ Slash ลายไฟสีฟ้าคันนี้ด้วยนะครับ เบอร์60
พร้อมแล้วไปดูกันเลย รอบ qualify
Qualify 1 ตามพี่ปื้มมาเลยนะครับเพื่อนๆพี่ปื้มลงสนามไปแล้วนะครับ
ห้องนี้เดี๋ยวความผิดพลาดจะต้องนั่งแก้กันนะครับ
qualify แรกตามมาดูเลย
ตามมาเชียร์พี่ปื้มเลยครับ
อาน้อยครับ
Slash นะครับเพื่อนๆ
อาน้อย
Slash 4x4 แปลงเป็น buggy นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เบอร์60นะครับ
พี่สุวรรณอีกรอบพี่สุวรรณครับพี่บดินทร์ครับพี่น็อตครับพี่ตั้มครับน้องนนท์ครับน้องปื้มครับ
ไปครับพี่ปื้มมาแล้ว
ไปครับ 5 นาที
นักแข่ง 6คันนะครับ5นาทีนะครับ ไม่ได้เล่นนานครับ จะกันเกรงหน่อยครับ ไปแล้วครับ เนินแรกยังไม่มีปัญหาอะไรครับ โอ้ยยังจำไม่ได้ยังจำวิธีการกระโดดไม่ได้ครับ เลยคานๆไปก่อนครับ โอ้ยลงไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับผ่านเนินใหญ่ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆโดดนะครับให้ชินสนามวันนี้ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับมาถึง ยังตื่นเต้นอยู่ครับมือสั่นๆครับมาดูมือกันบ้างครับมือ สั่นๆสั่นๆครับไปแล้วโอ้โหทางตรงแรงมาก โอ้ยใจเย็นครับ หลบพี่หน่อย ให้พี่ไปก่อนให้พี่ไปก่อน โอเค หาจังหวะหลบดีๆครับระวังชนครับ ไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกลับรถไปทางนู้น
ผมไปดู2 รอบครับ คุณตั้ม2 รอบครับ
วันนี้ถือว่าควบคุมได้ดีครับรอบแรกครับ
ผมสุวนัท2 รอบครับ
เอาแล้วโอ้โหเดินทางโน้นครับทางโน้นฉกโค้งหักศอกครับ
น้องนนท์สองรอบครับ
เข้ามาสู่ทางตรงว้า
น้องเปิ้มสองครับ
ว โอ้โหเกือบหลุด
พี่น็อตไปไหนแล้วครับ
อยากบินแล้ว
พี่น็อต
ยังผิดท่าอยู่ ยังผิดท่าอยู่
สองรอบทุกท่านครับเล่นกันหน่อยครับ ผมว่าเพลงช้านี่มีส่วนทำให้ของการ control ช้าลงนะครับ
เอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วตกใจเฉย
มันไม่วิ่งได้แค่นี้
วิ่งได้แค่นี้เหรอเลย
เอ้ยสาย เริ่มแรงแล้วครับพี่ปื้มเริ่มแรงแล้วครับ
ขอเข้าพิเลยครับแบบบุตรขอเข้าพิเลยครับ
เฮ้ยกลับมากลับเข้ามา เพราะว่าควบคุมดีมากเลยครับ ทางตรง มันมากทางตรงครับ รถเริ่มหายไปนะครับมีรถมีปัญหาบ้างไปต่อ ระวังโค้งหน้าครับระวังเนินหน้าครับมีนักแข่งคว่ำอยู่ ไปครับ คุมได้ดีครับคุมได้ดีครับเลี้ยวได้ดีครับวันนี้เฮ้ยตรงเนินตรงนู้น ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
เราพอคะแนนสะสมแล้ว
รอสักครู่ครับ รอพี่มอเชลเก็บให้ครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมีการชนกันเอาครับ
เปิดให้แต่ว่าเป็น
เพิ่มหลุดสมาธิมามองทางนี้
กำลังถึงอยู่
ไอ้นี่นึงกลับมา
ไปกันต่อครับตอนนี้พี่ประเด็น4รอบครับพี่สุนัท4 รอบครับน้องนนท์4รอบครับน้องปื้ม4รอบครับพี่ตั้มสามครับครึ่งครับครึ่งทาง
ทางตรงทางตรง เอ้ยแรงไปอากาศร้อนด้วยใจร้อนด้วยครับเพื่อนๆ อากาศร้อนไม่เพิ่มใจร้อนแล้วครับ โอ้แบตหลุดเรียบร้อยเลย โอเคครับเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุครับตัวล็อก body หลุดครับแบตกระเด็นหลุดครับ
มาครับเหลืออีก
ไม่น่าจะทันนะครับตอนนี้ต้องซ่อมก่อนใช่ไหมครับพี่ปื้ม รอลง final ใหม่นะครับสู้ไหมครับเดี๋ยวเรามาซ่อมกันตรงนี้ก่อนครับรอเจอตอน final ครับ
ตั้มที่นี่ครับ
รอบ final หนึ่ง
final หนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ปื้มกับ Slash นะครับเพื่อนๆพี่ปื้มอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
โล
โหลนะครับอยู่อันดับโหล main B นะครับเพราะว่ารถมีปัญหาใน qualify ครับมาให้กำลังใจพี่ปื้มครับ
นักแข่งทุกท่านพร้อมครับปล่อยตัวพร้อมกัน
ช้าๆนะไม่ต้องรีบไปครับ
ไปครับ
ไปแล้วครับ final หนึ่งครับ โอ้พี่ปื้มสไลด์เข้าเลยครับ ใจเย็นครับใจเย็นเอ้ยโดนชนก้นไปเลย <laughs> รอครับรอครับ ไปไหนมันไปไหนไปไหนปรับเอาครับ เวลา ระวังครับระวัง โอ้มีวิงหลุดด้วยครับตรงนั้น เบอร์หน้าไป ตรงไหม โอ้ยระวังด้านท้าย <laughs> ให้เขาไปก่อนครับเขาน็อกลอกกับเราแล้ว ครับเก็บรายละเอียดดีๆครับ จะได้กลับมาครับ เก็บรายละเอียดแต่ละจุดดีๆครับ เร่งเกินไปก็ไม่ดีครับไปครับ แรงมาก เรื่องความแรงก็แรงแน่ๆอยู่แล้วครับ ไปเก็บรายละเอียดทางโดดอีกทีหนึ่ง หงายไปแล้วโอ้ พี่มาเชลกระโดดไวมาก ไอ้โดดเนียนแล้วครับโอ้โหโอ้โห พี่ปื้มพยายามเก็บรายละเอียดแต่ละเนินครับ นะครับดูมือครับดูมือการบังคับนะครับ ไปดูกันต่อครับรถอยู่นู่นนะครับ
1 นาทีครึ่งครับตอนนี้ผู้นำเป็นบอยวิศนุคุณรอบที่2ครับตามด้วย
โอ้ยพลิกลงมาแล้ว รถตกอยู่ด้านหลังรถตกอยู่ด้านหลัง
บอยแห่งแทน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
2 นาทีครับอันดับที่ 2คุณศักดิ์ธีรศักดิ์ครับอันดับที่4คุณณรงค์ครับอันดับที่5 คุณน็อตครับอันดับที่6พี่เอครับ
อ้าวใจร้อน ใจเย็นครับใจเย็น
อันดับที่7พี่ตั้มครับอันดับที่8น้องนนท์ครับ อันดับที่9คุณโจ้ครับอันดับที่10โจโก้
เริ่มอยู่อันดับสุดท้ายนะครับเสียเวลาไปนานมากตกไปข้างหลังครับพี่มาเชลมองไม่เห็นเอ้ย ใจเย็นใจเย็น คันนั้นใครครับอ๋อ พี่บอยพี่บอยลุงบอย นะบอยนะบอย เนินใหญ่ตกไปอีกคันหนึ่ง ต้องระมัดระวังครับ
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
เหลือเวลา2 นาที2 นาที
อีก2 นาทีเท่านั้นนะครับโอ้โหใจร้อนเกินไปครับ ใจร้อนเกินไปหลุดไปอีกแล้ว
เข้าพลิกเข้าพลิกเข้าพลิก
เพิ่งคิดว่านี่แล้วเหรอ คิดว่า finish แล้วเหรอ เดี๋ยวเบรกวนกลับไประวังรถสวนมาด้วย
เหลือเวลา1 นาที 30 วินาทีสุดท้ายครับ
ใจลอยครับใจลอย
บอยเป็นก็นำอยู่รอบที่6ตามด้วยบิ๊กบอยรอบที่5คุณฉัตร
โชคตกโชคหลุดหรือเปล่า
ธีรศักดิ์รอบที่5ครับคุณโอคุณน็อตนิรันดร์ครับอยู่รอบที่ 4 คุณณรงค์รอบที่4ครับ 5 อันดับแรก
อ้าวไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องโอ้ตกไปแล้ว โฟกัสที่รถตัวเองครับ รอบนี้รถยังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ไปปื้มคันไหนครับ มาแล้วปีกแดงมาแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
ใจร้อนใจร้อน เอ้ยตีลังกาไป2ตลบกลับมาได้ อาการนี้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 ยังไง อ้าว เริ่มแล้วเริ่มกลัวเนินใหญ่แล้วครับ
นอนนี่เป็น
พี่ปื้มเป็นไงครับพี่ปื้มขี่อยู่มุมไกลใช่ไหม
นี่เป็น
ปื้มมาแล้วพี่ปื้มไม่เบรกเลย ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกก็อย่างนี้ล่ะ
30 วินาที สุดท้าย
เชียร์อยู่เลยอ่ะ
ไอ้เบิ้มจะหลุดอีกแล้ว
งานตอนนี้สบายสบายป้ายแรกคุณบอยตามด้วยพี่บอยเต็มรอบพี่บอยเต็มรอบผมรู้รังเนาะ
ใจร้อนใจร้อน เดี๋ยว เออโดนซ้ำไปเลย
พี่เริ่มหกรอบ50รอบ
โอ้กระแทกรถดับเลย โอ้ยล้อหลุดมีล้อหลุดหนึ่งคัน รอพี่ปื้มรอแป๊บเดี๋ยวเล่นเข้าไปไป ไปได้เยอะ
ใครเข้า finish เลยใครเข้า finish เลย
รอเข้า finish เลยครับเข้า finish เลย final โอ้ยมองไม่เห็นรถ
พี่ตั้มพี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ตกไปเฉย
คนขับใช่ไหมใครเข้า finish ได้เลยนะครับใครเข้า finish ได้เลย
ไอ้ปื้มตกไปครับ
แล้วพี่สีแดงอ่ะ
อยู่โน่นครับ
ถ้าอีกสัก1 นาทีบอยน่าจะโดนนะ
เอารถพังเหรอ
แต่เสียใจด้วย
รถพังเหรอครับ <laughs> พี่ก็นึกว่า finish แล้วไม่เป็นไร <laughs> final หนึ่งเป็นไงครับของ Slash รู้สึกยังไงเป็นยังไงตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม
ไม่ค่อยแล้ว
ไม่ค่อยตื่นเต้นแต่รีบเกินไปใช่ไหมครับ มีโอกาส final 2ครับกลับมาแก้ตัวใหม่นะ โอเคครับเป็นกำลังใจให้พี่ปื้มด้วยนะครับ
เพื่อนๆกดไลค์ให้พี่ปื้มหน่อย
final 2พี่ปื้มจะทำให้ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ โอเคครับเจอกัน final 2ขอทำสมาธิสักครู่นะครับ
เราไปนั่นสอง ไปนั่นสองสแลชครับ
พี่ณรงค์พี่ตั้มพี่ครับมาจุดสตาร์ทได้เลยนะครับสามท่านนี้ผ่านแล้วครับ
อ้าวมาแล้วครับพี่ปื้ม อยู่ไหนแล้วครับรออยู่นู่นแล้วใช่ไหมครับ รอบนี้มีเปลี่ยนหลายคันเหมือนกันใช่ไหมครับ นี่มีพี่บิ๊กบอยมาด้วยครับ
น้องเปิ้ลผ่านครับน้องเปิ้ล
น้องปื้มผ่านก่อนครับ ผ่านยัง
น้องนนท์ผ่านครับ
ผ่านแล้วมาเลย เราน่าจะอยู่ท้ายๆเหมือนเดิมครับ
พี่ตั้มผ่านครับ นักแข่งทุกท่านออกตัวพร้อมกันนะครับ ไปครับ
โอ้โหเปิดโกดเต็มที่เลยครับ <laughs> ไม่ต้องรัดสนามถอยถอยถอย อ้าวโดดทีละเนินโดดทีละเนิน อ๋อพี่ปื้มไม่ได้ที่หนึ่งเหรอครับใจเย็นๆครับ การแข่งยังไม่จบโอ้ได้ที่3เลยก็ยังดีใช่ไหมครับ นี่ระวังนักแข่งด้วยนะครับ เอาใจเย็นใจเย็นครับ กลับมา ใจเย็นใจเย็น โอ้โหทางตรงพี่ปื้มกดมิดแน่เลย
รีบไปเลย
<laughs> กดมิดเลยเบรกไม่ทันเลยครับ
รีบเข้ายาก
อ๋อ เอ้ยกลับดีกลับดีไปต่อได้ โอ้ยตกหลังๆแน่เลยอย่าเพิ่งนะพี่ปื้มบอกอย่าเพิ่งตก <laughs> ไปครับได้อยู่ระวังตกด้านหลังนะครับพี่มาเชลมองไม่เห็นนะครับ โอ้ตอนนี้คันครับ
สีแดง อ้าวพี่ภูไป
ไม่แน่ใจว่าพี่ปื้มน่าจะ overheat เมื่อกี้นะครับ ไปวิ่งใหม่ครับพ่อถ่ายจากด้านล่างเลยนะ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยมาแล้วโอ้ยใจเย็น <laughs> สายมาเลย
20 วินาทีสุดท้ายครับ
ไอ้ พี่ปื้มตีลังกานะครับ รอแป๊บนึงครับใจเย็น ให้พี่ไปก่อน <laughs> บี้เลย
เข้า finish เลยครับเข้า finish เลย
ได้เพิ่มอีก2รอบอยู่
คุณนัท finish ครับ
ครับครับแม่ก็ลุ้นด้วยครับ มาแล้วมาแล้วโอเค
Main A นะคะ รายชื่อนักแข่งจะมีน้องโบ
รถบอกว่า overheat แป๊บหนึ่งขอพักแป๊บหนึ่งวิ่งเพิ่มได้อีก2รอบใช่ไหมโอเคไปลุ้นอันดับตอนท้ายกันครับ
อันดับ 5 นะคะ slash 4x4 อันดับ 5 เป็นของคุณฉัตรค่ะ
เย้
อันดับ 4 ค่ะ เป็นของพี่น็อตนิรันดร์จ้า
เก่ง
ค่ะ อันดับ 3 ค่ะ เป็นของพี่บิ๊กบอยเบอร์ 14
เนี่ยพี่บอยก็ได้แล้ว
อันดับ 2 เป็นของพี่ตั้มเบอร์ 40 และอันดับ 1 main B นะจ๊ะ เป็นของบอยวิสรุตจ้า
นี่ครับ สแลดนะครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ต่อเรกิคอนนะคะ
ไม่ต้องเสียใจ เก่งมาก
เป็นเกียรติ